Alright, ladies and gentlemen, welcome to World of Warships นะครับผมนี่เราก็ไม่ได้อยู่กับเกมนี้มาตั้งนานนะครับ คือแบบว่าต้องบอกว่าต้องใช้เวลาช่วงหนึ่งนิดนึงนะครับ คือ หลังจากที่ได้มีการ re คอมใหม่นะครับ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ติดตั้งสักพักใหญ่ๆเลยจนกระทั่งเพื่อนผมเนี่ย มาชวนผมเล่นWorld of Warships นะครับผมนั่นก็คือคุณพัสวรรณในกลุ่มแก๊งนั้นแหละนะครับผม ก็เลยบอกว่าไหนๆก็นั่นละก็เลยโหลดมาเลยในการเล่นกับเพื่อนอะไรถึงนี้นะครับ ก็ไม่เอามาลงถ่ายนะครับผมปกติผมในกลุ่มแก๊งผมเนี่ย ผมจะเป็นตำแหน่งก็คือเป็นพวก CV หรือว่า Aircraft Carrier นะครับผมจะเป็นประเภท ตำแหน่งนั้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือเป็นCruiser นะครับผมจะเป็น Cruiser กับเป็นBattleship นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่กันไป แต่ว่าตำแหน่งผมส่วนใหญ่ก็คือเป็น CV นะครับ ซึ่งไอคนที่เล่นจนถึงเกือบจะถึงยามาโตะนะครับผม ไม่รู้ว่าคุณจำคุณอริสากะไทย99ได้ไหม ก็คนนั้นแหละนะครับผมก็ใกล้จะได้ยามาโตะแล้วนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมใน tier 5นะครับ นี่คือประมาณสูงสุดนะครับผม ผมจะเน้นไปทางของทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับ แต่หลังๆตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเน้นมาทิศทางไม่รู้นะ <laughs> รู้สึกได้เลย แต่ว่าจะพยายามกัดฟัน เล่นของคองโกแล้วเล่นฟุโซะจนกระทั่งได้นางาโตะนะครับผม กัดฟันอยู่ tier หนึ่งนะครับ <laughs> แล้วก็ค่อยมาเล่นนางาโตะ สำหรับส่วนตัวนะครับ เรื่องเครื่องบินของ CV อ่ะเรา fighter ฝั่งเราจะสู้กับ CV ของฝั่งทางฝั่ง tier เดียวกันนะ ทางฝั่งของสหรัฐไม่ได้นะครับดังนั้นอ่ะเวลาคุณจะเล่นไอ้เจ้าบ้านนี้นะ คุณต้องมีเพื่อนอ่ะ <laughs> จริงๆ คุณต้องมีเพื่อน คือแบบว่าเราถ้าสมมติว่าเราเห็น fighter ของ CV ของสหรัฐนะครับ ใน tier 5เหมือนกันเนี่ย เราจะไปคิดจะไปตีมันเนี่ย เราต้องรู้ว่าทหารนั้นมีพวกเราอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรือหรือว่าเครื่องบินด้วยกันเองนะครับ ต้องรู้กันก่อน เพราะว่าเราตีเดี่ยวๆมันไม่ไหวจริงๆนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยว่าไม่ไหวจริงๆ ต่อให้ 1-1 เราก็ไม่ไหวนะครับ ส่วนเจ้าบ้านนี้สำหรับเจ้าวันนี้เราจะเล่นกับ Zuiho นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรือ CV หรือเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผม ที่ผมเล่นจนเต็มที่แล้วนะครับผม ในช่วงแรกของมันมันจะเป็น fighter 1ตอร์ปิโด1แล้วก็ bomber 2นะครับผมในช่วงแรกนะครับ แต่ต่อมาก็คือเป็น fighter 1ตอร์ปิโด2แล้วก็ bomber 1นะครับผม1มาถึงเนี้ย1หน่วยอะไรถึงเนี้ยนะครับผมบอกตรงว่าเล่น CV เนี้ยค่อนข้างจะเครียดหน่อย เพราะว่ามันเหมือนคุณเป็น commander ของในทีม เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่เห็น map ค่อนข้างจะ overall กว่าเรือประเภทอื่นๆนะครับผม ควรจะอยู่ในมุมมองของแบบ tactical อะนะครับผม นั่นแหละนี่คือประเด็นค่อนข้างจะเครียดเหมือนกันเวลาเล่นไอ้พวก CV แต่ผมชอบเพราะว่าผมถนัดพวกเล่น เกมพวกวางแผนอะไรถึงนี้อยู่แล้วนะครับแต่จริงๆนะผมอยากให้แบบว่าให้มันแบบว่ามีการ แบบว่า restock เครื่องบินหน่อยก็ดีอะนะครับผมเวลาคุณไม่มีเครื่องบินแล้วมันไร้ค่ามากอะจริงๆนะครับ ไปลุยโลด ถ้า Zuiho กับ Zuiho ด้วยกันเรายังโอเคนะครับหมายถึงว่า fighter กับ fighter ด้วยกันนะครับเรายังสู้ไหวนะ แต่ถ้า fighter กับ fighter ของสหรัฐอะ ไม่ใน tier 5นะไม่ไหววะ เครื่องบินมันยิงดีเกิน แต่เราหนักไปทางของพวกตอร์ปิโดไงตอร์ปิโดเรายิงหนักครับทุกท่านเป็นไงสวยไหมล่ะมีธงนี่ด้วยนี่เห็นมาข้างๆ <laughs> ไปเลยกันโลด
総員戦闘配置。
โอเคเราจะอยู่ไปไหนดีพวกเราก็จะปล่อยให้มันตายไปกันก่อนแล้วกัน
Luck and fair seas.
ออกลุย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  เราจะอยู่ตรงนี้ดีหรือว่าจะอยู่แถวๆไหนดีวะ โอเค fighter ฝั่งนั้นน่าเป็น Zuiho เหมือนกันเป็น Zuiho เหมือนกันอยู่แล้วแหละ ตอนแรกผมเคยอ่าน Zuiho ว่าเป็น Zuiho นะ <laughs> เป็นกลายเป็นน้ำกลายเป็นแม่น้ำฮวงโหไปแล้ว ตอร์ปิโดฝั่งเราถือว่ายิงดีนะครับยิงแรง แต่ fighter แหละประเด็น โอเค เจ้าบ้าพวกนี้มันต้องเล่นแบบว่าแนวประเภทนี้นะครับ แต่ใช่ว่าบางครั้งเราจะ จำเป็นที่ต้องเล่นในมุมมองนี้นะครับแต่มุมมองนี้คือเป็นมุมมองแบบ overall จริงๆ แต่ถ้าเป็นมุมมองแบบนี้นะครับมันก็กว้างอยู่แหละแต่ว่ายังไงต้องบังคับ แต่มันจะเห็นในมุมมองที่ชัดเจนกว่า ไปทิ้งไป ชิบหองละ เฮ้ยเฮ้ย ชิบหองละชิบหองละถอยเลยถอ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 ย Fighter มันเยอะมากเลย โอเค โอเค ใจเย็น เราปะทะแล้ว นั่นมัน fighter ของอะไรวะ มันมี fighter ของเรา fighter ของไอ Zuiho กับ fighter ของใครอ่ะ เดี้ยง เดี้ยง หาย
敵巡洋艦の撃沈を確認。
Fighter กูจะเดี้ยงแล้วเนี่ย ยิงไปยิงไป สนับสนุนเพื่อนไว้ก่อน ตอนนี้ fighter มันเป็น fighter ของเรือนะครับผม fighter ของเรือพวก cruiser โอเค ยังเก็บได้สบายอยู่ ชิบหายแล้วกูวิ่งฝ่า cruiser คัดลำหนึ่งมาเลยวะ
我が軍が優勢になりました。
โอเค
Many thanks.
กลับมาก่อนแล้วกัน fighter ของศัตรูน่าจะวิ่งกลับมาละ เตรียมตัวปะ ตอนนี้มันมีพวก fighter เรือประจำเรือนะค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ก็น่าจะปลอดภัยแหละ น่าจะไม่ค่อยเป็นห่วงอะไรมากมาย โอเค เก็บไปแล้ว แต่ fighter มันแหละ <laughs> ประเด็น โอ้ย ยิงแม่นว่ะ อ๋อ หายไปแล้ว
All forces requesting assistance.
โอเค เคลื่อนทัพได้ ตอนนี้มันเหลือแค่ CV และแค่ลำเดียวแล้ว น่าจะแถวเนี้ย วิ่งหาก่อน น่าจะแถวตรงนี้นะครับผม อ่ะ เจอแล้ว
It's a go.
เต็มเต็ม
第3中隊攻撃開始。第4中隊目標に接近中。
น่าจะโดนหลายดอกอยู่ น่าจะโดนหลายดอกอยู่
第3中隊帰投します。第4 中隊
โอ้ยมันฉลาดว่ะ มันหัน ข้าง
That's how it's done.
ปัง ปัง
第5中隊攻撃を受けています。
ปัง อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง โอ้ยไม่ได้อ่ะ โอเค เดี๋ยวซ้ำ เดี๋ยวซ้ำ ต้องซ้ำ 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 บึ้ม ไอ้คองโกมันแย่งอ่ะ โอเค เสียงหาย ไม่ต้องห่วงครับผม ผมดับเสียงไปอยู่ ได้อะไรมาวะ เสียดายอย่างหนึ่งนะสำหรับในเกมนี้ก็คือมาเล่นได้เพียงแค่3คนไง เวลาในตี้เดียวกันนะครับผม คือแบบว่าเพื่อนผมเนี่ยมี4คน มีผม1นะ มีคุณพัสวาน มีคุณดูก้อง แล้วก็คุณอริสกะ 4คน ซึ่งมันเล่นไม่ได้ไงประเด็น ก็เลยแบบว่าต้องมีใครคนนึงเนี่ยเสียสละตัวเองไปเล่นอย่างอื่นแทนนะครับ แต่ว่าอย่างที่หลายๆคนบอกมาว่าพี่ถ้าเรากดพร้อมกันในเวลาเดียวกันเนี้ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเข้าไปร่วมเล่นด้วยกันนะ ใช่มันก็จริงอยู่นะครับผม แต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คือมันก็เป็นแค่โอกาสอะนะครับผม มันเพียงแค่โอกาส
戦闘開始。自動航行に切り替えます。
ไปซ่อนในมุมมืดดีกว่า CV ของฝั่งมันน่าจะอยู่แถวตรงเนี้ย เอ้ย น่าเป็นอยู่แถวตรงเนี้ย เพราะว่าน่าจะเท่ากัน
第2中隊発艦準備よし。第5中隊発艦準備よし。第3中隊発艦準備よし。第4中隊準備よし。
ผมชอบเล่นในมุมมองนี้ แต่บางคนก็ชอบเล่นมุมมองนี้นะ
第2中隊発艦完了。
แต่ว่า ในบางทีเราก็ควรที่จะเห็นแบบโดยรอบดีกว่านะครับ บางนี้มันก็เล่นในมุมมองแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะเห็นแค่ที่เราเห็นแบบเนี้ยแบบเล็กๆอย่างเงี้ยในสเกลหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าในมุมมองของแบบเนี้ย มันก็ในอีกแบบสเกลใหญ่เลยทั้ง map เลยอย่างนี้ แต่ว่าในบางจุดเนี้ยเราก็มองไม่เห็นนะครับ
第3中隊現在の進路を維持します。
ไอ้นี่มัน
第4中隊現在の進路を維持します。
อ๋อ เอลตอนนั้นมันชนกันเองแล้วล่ะ <laughs> อะไรของมันวะ ต้องหา fighter ฝั่งมันก่อน นั่นไงกูว่าแล้ว มันน่าจะแถวตรงนี้ ไอ้เครื่องบินมัน ไอ้เรือมันน่าจะแถวตรงนี้ ตกไปหนึ่ง โอเคปล่อยปะ
第3中隊敵より攻撃を受けています。
นี่ไงกูเห็นมึงแล้ว แม่มันคิดเดียวกับกูเลยบุกเข้ามาใน มันจะเข้ามาทางซอกเว้ย
敵より攻撃を受けています。
นี่ AI เล่นใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมคิดเหมือนคนจังวะหรือว่ากูคิดเหมือนบอทวะ
第4中隊攻撃を受けています。第5中隊目標
โอเค
第2中隊攻撃を受けています。第5中隊帰投します。第3中隊帰投します。第4中隊目標に接近中。第4中隊帰投中。
รู้สึกจะพลาดหมดเลย ต้องดับ fighter ของมันไปสักชุดหนึ่งอะ
指定座標に到達。目標座標に到達。
โอเคถึงเป้าหมายแล้ว นูดูมันทำดูมัน โอเค เคลียร์ เข้ามาเลยย้อนกลับมาเลย แล้วก็เก็บไอ้พวกนี้ ตรงนี้น่าจะไม่เป็นปัญหาละ น่าเป็นปัญหาตรงนู้นละ โอเค ดีแล้วที่เรามาแถวตรงนี้ โอเค พักไป พักไป ยิงปะ เก็บเป็นสกอร์เล่นๆปะ มันชนกันแล้วนั่นนะ ตอนนั้นมันชนกันแล้วอ่ะ
第3中隊発艦準備よし。
เพื่อน
中隊目標を撃破しました。
โอเค เก็บ
第2中隊
เรียบร้อย เพื่อนกู
第4中隊準備よし。
เท่ากันแล้ว <laughs> เพื่อนกู
第3中隊現在の進路を維持します。第4中隊発艦完了。
มันใกล้พังยังวะ เช็คก่อน
攻撃を受けています。
โอ้ยังไม่พังสักแอะเลย นี่ก็ใกล้ตายแล้ว
第4中隊敵より攻撃を受けています。第5中隊現在の進路を維持します。
Fighter
第5中隊敵より攻撃を受けています。
Destroyer ยิงสิ ไอ้บ้าเอ้ย เออ นั่นแหละ
第4中隊攻撃を受けています。第2中隊準備よし。
第3中隊目標に接近中。第4中隊攻撃開始。
โอเค
第3中隊機動中。第4中隊機動します。第5中隊敵より攻撃を受けています。
โดน โดน โดน
敵巡洋艦を撃沈。
ตอนนี้เหลือแต่ Battleship ของมันกับ CV ฝั่งมัน CV น่าจะอยู่แถวหมู่เกาะแถวนั้นอะ โดน เรียบร้อย แน่ดับเลยทันทีใช่ไหมเนี่ย นั่นไง ไม่ต้องห่วง ไอ้เจ้าบ้านี่ ไม่ค่อย <laughs> มันคือ AI เนาะ
自動航行に切り替えます。
เคลื่อนที่เลยกัน เนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะว่าคุณจะเห็นจะมี fighter ทั้งหมดประมาณ 4 ลำนะครับ แล้วก็ โอเคครับ อย่างที่เห็นนะครับ ว่าจะมีเนี่ย fighter 1สล็อต แล้วก็ตอร์ปิโด2สล็อต แล้วก็ bomber 1สล็อตนะครับ แต่ว่านี่คือเป็นโมเดลรุ่นหลังนะครับ รุ่นแรกมันจะเป็นอย่างที่ผมบอกไว้แหละแต่ต้นนะครับ ว่ามันจะมี bomber 2ชุดนะครับ โอเค ตื่นตื่นตื่น ขึ้นมา ขึ้นมา โอเค โอเค หาย มันตอนนี้มันเหลือแต่ fighter ฝั่งมัน เอ้ย เหลือแต่ซี เหลือ battleship ออกมาทำไม โอเค ออกมา น่าจะไหวแหละ ดูฝั่งนี้ดีกว่า
我が軍が優勢になりました。
โอเค กูเจอละ อยู่ห่างดีกว่า อยู่ห่างไว้ก่อน โดนยิงอยู่ นั่น ดูมันฉลาดหรือเปล่านั่นน่ะ เลย bomber มันตายไปแล้วหรอ หายไปแล้ววะ เออ หานั้นไว้ ขึ้นที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ไว้
第2中隊作戦指示を。第4中隊敵より攻撃を受けています。
มาแล้ว โอ้ขนาบข้างเลยครับผม
第2中隊作戦指示を。第4中隊
ต้องโดนแล้วแบบนี้ ต้องโดนแล้ว หนีไม่รอดแล้ว
第3中隊祈祷します。第2中隊攻撃を受け
เฮ้ยโดนว่ะ เออ เรียบร้อย เออเฮ้ย เดี๋ยวนะตะกี้เหมือนกูเห็นอะไรบางอย่างนะ ก็โอเคสำหรับในเรื่องอื่นนะครับ ผมจะพยายามชวนเพื่อนมาเล่นร่วมเล่นด้วยกันนะครับผม แต่เนื่องจากว่าเพื่อนผมมัน ติดธุระหลายอย่างมากนะครับผม ก็ต้องขออภัยณจุดนั้นด้วยนะครับ บางทีเพื่อนผมก็ไม่พร้อมที่จะมาร่วมก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันคราวหน้านะครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ รู้จักกาลเทศะใน กับทุกอย่างทุกสถานการณ์รู้จักสถานการณ์ และก็วิธีการปฏิบัติตัวว่าควรจะทำแบบไหนในเวลาใดกับใครที่ไหนนะครับผม โอเคนะ งั้นก็เจอกันคราวหน้าครับผม บาย